จ้า สวัสดีค่ะทุกคน ค่ะ เพจนี้คือนาง Ratsa Nee สุขสบายเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ มื้อนี้สิพาพี่น้องเฮามาติดตามเนาะค่ะ มาติดตามเบิ่งเนาะค่ะว่าน้อยหน่าเนาะค่ะ หลังจากที่พี่อีก้อนๆนี่เฮาทำการตัดแต่งกิ่งไว้เนาะค่ะ พี่อีนี่เพิ่นเป็นดอกละกะเป็นหน่วยแล้วเด้อจ้าพี่น้อง แต่กะจักเพิ่นสิติดซ้ำใดเนาะค่ะ สิพาพี่น้องเฮามาชมหน่วยละกะผลของเพิ่นเนาะค่ะ เนี่ยเป็นบักเขียบ เป็นน้อยหน่า พันธุ์หนังหั่นนะคะ คันภาษาอีสานภาษาท้องถิ่นเพิ่นเอิ้นบักเขียบหนัง บักเขียบฝายเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ เป็นคนภาษา เน้นภาษาเนี่ยจังหน่อยค่ะก็อยากเว้าตั้งแต่ภาษาพื้นถิ่นเฮาเนาะค่ะ เพราะว่ามันง่าย ง่ายสำหรับการนำเสนอเนาะค่ะ หน่วยเพิ่นก็น่ารักน่ารักเด้อจ้ะ กะสิพาพี่น้องเฮาชมแหน่จักสามต้นค่ะพี่น้อง เพราะว่าเอาสาระคือหมายความว่าเฮานี่ปลูกเกษตรแบบผสมผสาน แต่เฮาก็อยากเอาผลไม้ที่เฮาชอบเนาะค่ะ เฮาก็อยากเอามาทำการปลูกไว้เนาะค่ะ มาทำการปลูกไว้ ไปถ้ากินเฮาเนาะค่ะ เป็นหยังจังต้องตัดแต่งกิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็งามเนาะค่ะ งาเพิ่นก็ถอดยอดสูงใหญ่กว่า ย่านเพิ่นบังแสงแดดของต้นทุเรียนเฮาเนาะค่ะ ค่ะ ต้นทุเรียนเฮาก็อยู่ข้างๆเนาะค่ะ เฮาก็เลยต้องทำการตัดแต่งกิ่งเนาะค่ะ ถ้าพี่น้องเฮาคนใดเนาะค่ะทำเกษตรแบบผสมผสาน อยากจะเอาเทคนิคนี้เนาะค่ะ เอาไปใส่เนาะค่ะก็เอาไปใส่ในสวนของเฮาลองเบิงเนาะจ้ะ อันนี้คือพุ่มเป็นต้นน้อยหน่าเนาะค่ะกะเข้าปีที่3แล้วเนาะค่ะ เพราะว่าเฮามาปลูกแซมต้นทุเรียนของเฮาเนาะค่ะเฮาปลูกทุเรียนแล้ว ปีหลังเฮาก็จังได้เอาน้อยหน่าเนาะค่ะ เอามาปลูกไว้ นี่สิพาพี่น้องเฮามาชมต้นนี้จักหน่อยเนาะค่ะ ติดตามกันมาเลยจ้า นี่ค่ะพี่น้องหน่วยเพิ่นก็สิใหญ่กว่าเก่ากว่าต้นที่แรกเนาะค่ะ เนี่ยใหญ่กันละเด้อค่ะ เนี่ยพี่น้องจ้าค่ะ เป็นบักเขียบหนังจ้าเป็นบักเขียบหนังเนาะค่ะกสิพาพี่น้องเฮามาชม แล้วก็มาติดตามกันเรื่อยๆเลยจ้าพี่น้อง ค่ะ หน่วยเพิ่นก็น่ารักน่ารัก เฮามาทำการตัดหญ้าเนาะค่ะ เฮาก็เลยเห็น ก็เลยอยากเอามาแบ่งปันพี่น้องเฮาความรู้เล็กๆเนาะค่ะ เอามาปรับใส่ในสวนเบิ่งเด้อจ้ะ คันพี่น้องเฮาผู้ใดเฮ็ดเกษตรเนาะค่ะ เฮ็ดเกษตรแบบผสมผสานจ้ะ ก็ลองเอาเทคนิคนี้เนาะค่ะ ไปปรับใส่ในสวนเนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ก็เฮาตัดแต่งกิ่งออกเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นจะบังแสงแดดของต้นทุเรียนของเฮาเนาะค่ะ เฮาก็เลยต้องทำการตัดแต่งกิ่งออกค่ะนะคะ นี่ เพราะว่าเฮามาปลูกแซมระหว่างกลางเนาะค่ะ ระหว่างช่องกลาง 8 เมตร ต้นทุเรียนค่ะพี่น้องค่ะ นี่อีกพุ่มหนึ่ง พุ่มนี้นี่ยังบ่เห็นน้อยๆค่ะ เห็นตั้งแต่ดอกของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง เนี่ย นี่ค่ะ ยังบ่เห็นดอกจ้ะ ยังบ่เห็นดอก โอ้ เห็นตั้งแต่ดอก บ่เห็นหน่วยค่ะ ขออภัยค่ะพี่น้องค่ะ ดอกเพิ่นก็คือคล้ายๆกับ ดอกอีหยังเนาะ ดอกกระดังงาเนาะค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะค่ะ ขอบคุณพี่น้องเฮาเข้ามารับชมคลิปนำกัน ฝากกดถูกใจเนาะค่ะ แล้วก็คอมเมนต์เนาะค่ะ คอมเมนต์กันเข้ามาเนาะค่ะ ว่าคิดจังใดค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ